ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับแต่งมุมมองการแสดงผลของชิ้นงานนะครับ ในการปรับแต่งของชิ้นงานนะครับ คือนี้ชิ้นงานที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นการแสดงผลแบบ Shade with Edge นะครับ ก็คือ Toolbar อยู่ตรงนี้นะครับ Display Style นะครับ เราจะเลือกไม่ให้โชว์ขอบเป็น Shadow ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ขอบก็จะหายไปนะครับ หรือเราจะเลือกเป็น Wireframe ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ เราสามารถปรับเลือกมุมมองได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมขอกลับไป Shade with Edge นะครับ หลังจากนั้นปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ มีด้วยกันอยู่สอง สองวิธีด้วยกันนะครับ ก็คือวิธีแรกก็จะเป็น toolbar ด้านนี้นะครับ เป็น pop up ขึ้นมา ให้เราเลือกเปลี่ยนมุมมองเป็นด้าน front เป็นด้าน front เป็นด้าน right top view ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งครับ โดยการคลิกที่เรียก toolbar ออกมาใช้นะครับ ให้ติ๊กคำสั่งของ view นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ zoom to fit นะครับ ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้เป็น zoom to fit หรือจะเป็นมุมมองก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ในกรณีที่ SolidWorks เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นี้นะครับ เราจะเพิ่มในส่วนของ View เนี้ยนะครับ โดยให้เราเพิ่มเครื่องมือนะครับ โดยให้เรามาเข้าในส่วนของข้างเฟืองนะครับ ข้าง Option กด drop down ลงมา Customize นะครับ มาเลือก Command นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ติ๊กคำสั่ง View นะครับส่วนหลักๆที่เราจะใช้กันนะครับ ก็จะมี Zoom to Area นะครับ เราสามารถลากมาวางได้เลยนะครับ หรือ Zoom in Zoom out นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในที่นี้ผมขอสาธิตเท่านี้นะครับ โอเคนะฮะ Zoom to Area นะครับ ก็จะจะเป็น cursor เมาส์แล้วก็ขึ้นรูปกรอบเส้นประสีดำขึ้นมานะครับ ก็ทำการคลิกเมาส์ซ้ายค้างครับ แล้วก็ลากจะเป็นการ Zoom to Fit นะ Zoom to Area นะครับ ส่วนวิธีการ Zoom to Fit ให้เรากดคำสั่งที่คีย์บอร์ดคำสั่งตัว F ได้เลยนะครับ หรือจะเลื่อนคำสั่งมาในเรื่องเลือกของ Toolbar ก็ได้นะครับ Zoom to Fit นะฮะ ในส่วนนี้ อีกตัวนึงครับ เป็น Zoom in Zoom out นะครับ ให้เรากดเลือกคำสั่งนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเมาส์คลิกซ้ายนะครับ ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นในการทำงานในส่วนของ Zoom to Fit นี้นะครับผม อีกตัวนะครับที่เราผมขอแนะนำปิดท้ายนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะใช้กันบ่อยๆนะครับ เข้ามาที่ Command นะครับ เลือกออกมาเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น Zoom to Selection นะครับ ในส่วนนี้ ที่เราอาจจะใช้กันบ่อยๆนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการ rotate view นะครับ ในส่วนนี้นะครับ นะฮะเป็นการ rotate view นะครับ ที่เราจะใช้กันค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับ ในตัว SolidWorks นี้ โอเคครับนะกดโอเค ทีนี้ในส่วนของ Zoom to Selection เนี่ย จะไม่ขึ้น enable ให้เรานะครับ เป็น disable อยู่ เรายังสามารถกดไม่ได้นะครับ เพราะก็จะเป็นตัวสีเทาอยู่ จะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดเลือก selection ที่ผิวนั้นนะครับ หลังจากนั้นเรากด zoom to selection นะครับ เขาก็จะทำการซูมในส่วนที่เรา selection เอาไว้ให้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการ rotate view นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือ rotate view นะครับ เราเลื่อน rotate view ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับ